ลุง
พ่อ
พ่อขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ติดต่อลูกเลยอ่ะพอดีพ่อก็ยุ่งๆอยู่ช่วงนี้ พ่อไปทำงานที่ต่างประเทศมานะลูก
อ้าว แล้วทำไมไม่บอกเลย ลุงเป็นห่วงพ่อนะ
พ่อคิดว่าไปไม่นานเลยไม่ได้บอกลุง พ่อขอโทษด้วยนะ
พรุ่งนี้พ่อมาทานข้าวที่บ้านได้ไหม
พรุ่งนี้มันวันอาทิตย์หรือเปล่า ถ้าวันอาทิตย์ก็ไปได้อยู่แล้ว
พรุ่งนี้วันพุธค่ะ
อ้าวเหรอ งั้นก็ไม่แน่ เพราะวันศุกร์พ่อต้องเข้าออฟฟิศด้วยสิ ลุงมีอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่มีอะไรค่ะ พ่อมาวันอาทิตย์ก็ได้
เดี๋ยวพ่อไปประชุมก่อนนะ
ค่ะ พ่อนะพ่อ กับแค่วันเกิดลูกสาวคนเดียวยังจำไม่ได้เสียแล้ว
เซอร์ไพรส์
พระเอกขี่ม้าขาว
ใครเหรอ
พ่อของลุงค่ะ
พ่ออะ แกล้งลุงแบบนี้ได้ยังไง นึกว่าจะลืมกันซะแล้ว
ใครจะลืมวันเกิดของลูกสาวสุดที่รักของพ่อได้ล่ะจ๊ะ Happy Birthday จ้ะลุง
ขอบคุณมากนะคะ
<laughs> แล้วแม่ไปไหนอะทำไมถึงปล่อยให้ลุงเป็นคนสวนแบบนี้
แม่กำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในห้องครัวค่ะ อยู่กับอาไก่
อาไก่
แฟนใหม่แม่มั้งคะ
แล้วอย่างนี้พ่อจะเข้าไปได้หรือเปล่า
เข้าไปสิคะ วันนี้วันเกิดลุงนะ
พ่อล้อเล่นน่ะแล้วลุงโอเคใช่ไหมลูก
เรื่องอะไรคะ
เรื่องแฟนใหม่ของแม่ไง
โอเคค่ะ แล้วพ่อล่ะ โอเคไหม
โอเคสิ แม่เขาจะได้มีความสุขจริงๆสักที
แล้วพ่อล่ะ มีใครหรือยัง
ไม่บอกไม่รู้เพราะว่ายังไม่มี
ถ้ามีแล้ว พ่อต้องมาบอกลุงด้วยนะคะ
พ่อไม่ให้ลุงรู้จากปากคนอื่นแน่นอน ไปเถอะเราเข้าบ้านกัน พ่ออยากจะรู้จักอาไก่แล้วล่ะสิ
Happy birthday
Happy birthday to you
เอาเล
อืม
อืม
มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้หนูเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลย
มีความสุขมากๆนะลุง
โตขึ้นอีกปีแล้วนะลุง พ่อขอให้ลุงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีรอยยิ้มทุกๆวัน เป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะลูก
ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ปีนี้ เป็นวันเกิดที่ลุงมีความสุขที่สุดเลย
และอย่าลืมแกะของขวัญพ่อด้วยนะลูก รับรองว่าลุงต้องถูกใจมากแน่ๆ
ได้ยินมาว่าคุณไปทำงานที่สวีเดน
เออใช่ รอบนี้คุณไปนอนพักบ้านพี่บอยเหมือนเดิมไหมอะ
ใช่ครับบ้านพี่บอย ถ้าไม่ได้พี่บอยเนี่ยผมต้องลำบากแย่เลย
พี่บอยคุ้นๆนะครับ ตัวเตี้ยๆป่ะครับ
ตัวสูงอยู่ครับ
ที่ผมสั้นๆป่ะครับ
บอยคนนี้หัวล้านเลี่ยนเลยครับ
ที่มีหนวดมีเขาป่ะครับ
บอยคนนี้น่าเกลี้ยงเกลามากครับ
อยู่สต็อกโฮล์มป่ะครับ
ผมว่าคนละบอยแล้วล่ะครับ เพราะว่าบอยคนนี้อยู่ที่เฮลซิงเบิร์กครับ ได้ข่าวว่าคุณมาช่วยทำกับข้าวที่นี่อยู่บ่อยๆแล้วครับ
ใช่ครับ ผมนำเข้าปลาจากสวีเดน บางทีก็นำปลามาทำกับข้าวให้ลุงกิน
ดีเลยครับ ลุงชอบกินปลาแซลมอนมาก แบบนี้ก็ดีเลยใช่ไหมลุง
ได้ยินมาว่าคุณเล่นเกม PlayStation เก่งมาก
ก็นิดหน่อยนะครับ เล่นเป็นเพื่อนกับลุงเขาอยู่บ่อยๆ ก็พอจะรู้สูตรรู้เทคนิคอยู่บ้างแหละครับ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เรามาดวลกันสักเกมไหมครับ
ไม่รู้ว่าคุณชอบเล่นเกมเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น ยินดีรับคำท้าครับ คุณนี่มันฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีท่าไม้ตายเยอะซะด้วย
เกมแนวอาร์เคดอะ มันทางของผม
ลุง ลุงว่าสองคนนั้นเขาโอเคไหมอะ
ก็น่าจะเข้ากันได้ดีอยู่นะคะ
หรอ แต่แม่ว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันอยู่เลยนะ
มันก็แค่เกมอะแม่
แต่แม่ไม่ได้เห็นลูกยิ้มแบบนี้มานานแล้วนะ
ก็ลุงมีความสุขนี่คะ หรือแม่อยากให้ลุงทำหน้าเศร้าๆ
อืม ไม่เอาแบบนี้ดีแล้วค่ะ แม่ว่าพ่อเองเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอยู่นะ
จริงๆ แล้วที่ผ่านมา ลุงไม่รู้สึกว่าพ่อกับแม่หย่ากันเลยนะคะ
รุ้ง ลุงจำไว้นะ ว่าต่อให้พ่อกับแม่จะเลิกกัน แต่ความรักของพ่อกับแม่ที่มีต่อลูก มันจะไม่มีวันหมดอย่างแน่นอน
สองแม่ลูกนินทาอะไรกันอยู่อะได้ยินนะ มาช่วยกันเล่นเกมหน่อยเร็ว
มามาช่วยกันแจมหน่อย กำลังหาคู่ tag team เลย
มาลุงมา มาช่วยพ่อเลยมา อ่ากด
คุณต้องกดอัน
กดนี้เลยไหม
เตะ
กด
อันนี้สิ
อันนี้มันต่อยไง
อ๋อ
ไม่
ได้
ได้นะ
ชนะแล้ว
ถอดฐานเลย
เย้
ลุงแกล้งพ่อเลย
เคโอแล้ว มา
โอ๊ย
มา เราตีแล้ว final round มา
เฮ้ยผม
มา
สู้ให้ได้